ถ้าไผก็ตาม เข้าถึงพระสัทธรรม เฮาสิบ่เหนื่อย บ่เมื่อย บ่ท้อ แล้วก็ไม่เกลียดใครเลย ถ้าเข้าถึงพระสัทธรรมแล้ว ไม่เหนื่อย ไม่ท้อ ไม่เกลียดใครเลย นะ จั่งว่าทุกคน ถ้ารักตัวเองจริงๆ เราจะไม่เกลียดใครเลย เราจะไม่เหนื่อย เราจะไม่ท้อ เราจะไม่เกลียดใครเลย ฟังดีๆ เด้อ คำนี้มันมีความหมายเข้าไปลึกซึ้งคือหยังไงเด้ นั่นแหละ บ่มีความท้อแท้อ่อนแอ ไม่มีความเหนื่อย ไม่มีความเกลียด แหละ ถ้าท่านรักตัวเองจริงๆ แล้วก็ ท่านจะไม่เหนื่อย ท่านจะไม่ท้อ ท่านจะไม่เกลียดใครเลย นะ ให้ทุกคนให้เฮ็ดเขาทำใจให้ถึงตัวเองตรงนี้ให้มันได้จริงๆ เถอะ เห็นบุคคลผู้อื่นทั้งคนและสัตว์นั่นแหละ เป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตน เป็นดุจดังความรู้สึกของตน เข้าใจคำว่าความรู้สึกของตนนั่นเนาะ ความรู้สึกของตนนั่นน่ะ ก็คือบ่มีผู้ใดอยากถูกรังแก บ่มีผู้ใดอยากมาถูกทำลาย บ่มีผู้ใดอยากเจ็บอยากปวด บ่มีผู้ใดอยากให้ตัวเองตกทุกข์ได้ยากลำบากจักอย่างเลย แหละ ทุกคนก็ปรารถนาความสุขเสมอกัน นี่คือความรู้สึกของตน ถ้าเฮามีความรู้สึกแบบนี้กับทุกชีวิตสรรพสัตว์แล้ว เฮาสิไม่เกลียดใครเลย ทำใจทำจิตมันถึง ผู้ใดวางจิตเช่นนี้ได้เป็นเมตตา นั่นแหละ จึงเปลี่ยนจากความรักที่แบบโลกๆ เขารักกัน ที่แรกก็อาศัยความรักแบบโลกๆ ก่อน ราคะ อาศัยแบบนี้ คนเฮาถ้าบ่มีความยินดีพึงพอใจซึ่งกันและกัน บ่เฮ็ดนำกัน จะไม่ คือผัวกับเมียล่ะ ถ้าแต่งงานกันไปแล้ว ก็สร้างฐานะ สร้างครอบครัว สร้างความอยู่ดีกินดีร่วมกัน ย้านแต่ผัวแต่เมียบ่มีสุข ย้านแต่ผัวแต่เมียบ่ถูกใจ เอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน นี่เป็นความรักทางโลก แต่ถ้าความรักทางธรรมเด้ มันเปลี่ยนจากความรักนั้น มาเป็นความเมตตา เห็นแก่นแท้ถึงสาเหตุแห่งความทุกข์ คือความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น ในระหว่างคู่ตัวผัวเมีย อันเป็นก่อเกิดเริ่มต้นสร้างครอบครัว สร้างครอบครัวก็สร้างจิตวิญญาณอันอื่น อันเป็นความรัก อันเป็นความผูกพัน ลูกหลานเหลนหล่อน สัตว์เลี้ยง และวัตถุสมบัติสิ่งของ เป็นความเข้าไปยึดเหนี่ยวเข้าไปอีก แต่ว่าถ้าเข้าถึงพระสัทธรรมคือความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อนิจจังอนัตตา อนิจจังอนัตตา ถ้าเข้าถึงตัวนี้แล้วมันจะวางทั้งหมดเมื่อมันวางทั้งหมด มันจะทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเลย นั่นแหละจะว่าเจาะลึกเข้าไปให้ถึงกลางถึงใจให้ได้ ถึงกลางถึงใจ นะจังว่าให้แต่ละคนแต่ละคน พยายามถ้าจะทานคือการเสียสละ จงทานให้หมดตัวหมดตัวหมดใจหมดตัวคือไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ในความอยากได้ดีอยากมีอยากเป็นใดๆทั้งสิ้นไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานไม่มุ่งการสั่งสมในความอยากได้และอยากเป็น หมดตัว หมดความเห็นแก่ตัว ทานศีลคือการรักษาผู้อื่น ศีลคือการรักษาผู้อื่นไม่ให้เสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ ภาวนาเห็นอารมณ์ความรู้สึกของตนข่มจิตข่มใจได้จนเข้าถึงว่า เห็นอารมณ์ เมื่อเห็นอารมณ์มันก็ละอารมณ์เท่านั้นแหละ ทุกข์ก็ย่อมเกิดขึ้นมาได้นั่นแหละ ปัญญารอบรู้ รู้รอบ ปัญญาทั้งโลก ก็รู้แล้ว แม้นสิเก่งแม้นสิร่ำแม้นสิรวยแม้นสิเหนือใครๆทั้งปวงก็ช่างล้วนแล้วแต่ เป็นความเห็นที่ก่อไปเกิด ปัญญาทั้งโลก ว่างบ่เป็นปัญญาทั้งธรรม โลกิยะปัญญาแค่ว่าเอาชนะผู้อื่นได้ด้วยความร่ำความรวยหรือมีอำนาจแต่ว่าไม่มีอำนาจเหนือกรรม เนี่ยสั่นปัญญาทั้งโลกเก่งปันใดก็ตามไปเกิดคือเก่า โลกุตระปัญญานี่ เห็นปัญญาทั้งโลก เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเห็นปัญญาทั้งโลกมันก็แค่อาชีพอย่างหนึ่ง ทำให้เกิดความสำเร็จได้แล้วก็ตายไป แค่นี้ ตายไปแล้วก็ไปเกิดใหม่ ปัญญาทางธรรม คือเห็นตามความเป็นจริงทั้งหมดเลยไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไม่ควรเบียดเบียนไม่ควรรังแกไม่ควร หลายๆอย่างที่เหตุให้เฮา ยึดติด นั่นแหละ เรียกว่าปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร ความคิดนี้ไปเกิด หยุดความคิดบ่ต้องเกิดนะ นี่ที่สุดของมันก็ดี วิริยะ มีความเพียรพยายาม ตามความเป็นจริงกับความจริงที่มันจะเกิดขึ้นได้จริง บ่แม่นเพียรพยายามแบบความปลอมๆหรือความเชื่อตามความเชื่อ เราพยายามที่จะ บวงสรวง ทำพิธี หรือสิให้เทพเทวดาอินทร์พรหมหรือให้ผู้อื่นมาปกปักรักษาตัวเองเป็นความพยายามที่ไม่เป็นตามความจริง แต่เป็นแค่ความเชื่อนี่พยายามต้องพยายามตามจริง เป็นความเห็นที่เป็นพิษนะ ความเห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละคือสัมมาทิฏฐิแต่พยายามก็พยายามโดยสัมมาทิฏฐิความอดความทน ถ้าเฮาเข้าถึงสัจธรรมจริงแล้ว นะคำว่าอดทนไม่ต้องอดทนนั่นเป็นปกติธรรมดา นะ เป็นปกติธรรมดา เฮาสิอดทนไปหยัง ในการไปช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น เพราะเราไม่ได้ทำเพื่อเรา แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อเฮาเอง บ่มีความอดทนเด้ มันว่างไปเบิดเลย ความเพียร ความพยายาม ขันติวิริยะนี่คู่กัน คู่กันเด้ จั่งสิเป็นไป ขันติวิริยะ สัจจะคือความจริง รู้โลกิยสัจจะ โลกุตตรสัจจะ ปรมัตถสัจคือความของตนน่ะ ถึงจริงหรือยัง สัจธรรมหรือยัง แหละ จั่งว่า <coughs> อธิษฐาน แปลว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมาย ด้วยความปรารถนา ถ้ามันถึงจุดหมายแล้ว เลยปรารถนาไปละ อันนั้นบ่มีหยังอีก บ่มีความปรารถนา พอมันถึงแล้ว หมายถึงผู้ถึง คือเข้าถึงพระสัทธรรมแท้จริงนะ ก็เหลือแต่คำว่าเมตตานั่นเองนั่น เมตตาจึงบอกว่า ถ้าท่านรักตัวเองจริงแล้วก็ ท่านจะไม่เหนื่อย ท่านจะไม่ท้อ และท่านจะไม่เกลียดใครเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีอุปสรรคกับท่าน ไม่ใช่อุปสรรค ไม่ใช่ปัญหา นั่นแหละ ถ้ามันเข้าถึงเมตตา เพราะในเมตตานั้นมีอุเบกขาเป็นเครื่องรองรับ อุเบกขาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกระทบ เห็นบ่ อุปัตติ คืออุบัติขึ้น เปขะ หมายถึงว่าคำว่าขานี่มาจากคำว่าสังขาร อุปัตติ เนี่ย อุเปก เห็นบ่นี่ อุปัตติหรืออุเปก เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งกระทบกระทั่ง มันไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่เครื่องข้อง ไม่ใช่เครื่องขวาง เพราะว่าไม่หวั่นไหว เข้าใจบ่ล่ะ เลยเรียกว่าอุเบกขา สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกระทบกระทั่งเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็เสื่อมเป็นธรรมดา ดับเป็นธรรมดา เพราะเราไม่ไปยึดมันเข้ามา จึงเรียกว่าจิตที่ตั้งมั่นแล้วไม่หวั่นไหว ตั้งมั่นอยู่กับหยังล่ะ ความว่าง สุญญตาคือเก่า อุเบกขา จั่งว่าให้ทุกคนนั่นน่ะ พยายามเบิ่งความรู้สึกของตนให้มาก ถ้าเรารักใครสักคน เราจะเป็นทุกข์กับสิ่งนั้นแหละ ถ้าเราเกลียดใครสักคน เราก็เป็นทุกข์กับสิ่งนั้นแหละ เกลียดก็เพราะรัก รักก็เพราะเกลียด จั่งซี้ พอใจกับไม่พอใจมันคือสิ่งเดียวกัน น้อมนำไปสู่ความเวียนว่ายตายเกิดคือเก่า ทุกข์คือเก่า จึงว่าทุกคนให้เห็นเข้ามาว่าเรากำลังเป็นทุกข์กับสิ่งใด หรือเรากำลังเป็นสุขกับสิ่งใดนะ ถ้าเรากำลังเป็นสุขกับสิ่งใด เราก็จะทุกข์กับสิ่งนั้น นั่นแหละ ความรักความอะไรนั่น ทั้งหลายนั่นแหละ ทำให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิดมากที่สุด เห็นบ่ มันก็ตัวเดียวนั่นแหละ อาสวะขยะ อารมณ์ที่ยังข้องอยู่ในความยินดีพอใจตัวเดียว หมายถึงว่าทุกคนให้เห็นความคิดเจ้าของนั่นแหละ สรุปรวมลงมาแล้วพยายามเฝ้าสังเกตความคิดแห่งตัวเองให้ดี เมื่อความคิดแล้วก็เกิดความรู้สึก ความรู้สึกมีสองความรู้สึก คนส่วนมากพอใจกับไม่พอใจ แต่ว่าความรู้สึกอันเป็นอุเบกขานี่ไม่มี เพราะว่ามันจะไปรักคนนั้น แล้วก็ไปเกลียดคนนี้ แม้กระทั่งในคนบุคคลเดียวกัน มันก็ทั้งรักทั้งเกลียดในบุคคลเดียวกันนั่นเอง นั่นแหละ จึงว่าให้เบิ่งจ่อเข้ามา แล้วเอาหยังเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ลมหายใจ นั่นแหละ จึงว่าทุกคนทรงฌาน ทรงคือรักษา ฌานแปลว่าเพ่ง รักษาจุดใดจุดหนึ่งเอาไว้ เพ่งไว้เอาไว้จุดใดจุดหนึ่งเอาไว้ในลมหายใจเข้าออก แล้วเฮาสิเห็นทุกสิ่งเคลื่อนไหวเองดอก อันหยังล่ะคือทุกสิ่ง คือความคิดเฮาเอง บ่ว่าสิเป็นความคิด บ่ว่าสิเป็นความรู้สึก นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็สิเห็นรวบเข้าไปเองดอก ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน อันนี้ใช้ประสบการณ์ตัวเอง จึงจะเห็นได้ จึงจะรู้ได้ ปล่อยหรือบ่ปล่อย ทำให้บ่อย ทำให้มาก เดี๋ยวปล่อยเอง เข้าใจบ่ เฮาบ่ได้ไปเป็นผู้ปล่อยมันดอก แต่เป็นผู้เห็น เห็นดูเข้าดูเข้า มันก็ปล่อยเองดอก เป็นลักษณะนั้น <coughs> แหละ พอ